ได้หลายนานแล้วเนี่ย
ค่ะ
หลายเดือนแล้ว ทำแต่กับข้าว แต่วันนี้อยากจะให้แฟนเพจและ เอฟ ซี ที่ร่วมบุญนะฮะมาชมกันหน่อย อ่ะวันนี้เดี๋ยวให้ความกระจ่างหลายเรื่องเลยนะครับใครอยากรู้อะไร อืม กลัวก็กลัวแต่ก็ต้องมาวันนี้มาอยู่ที่โรงงานสอมงคลศิลป์นะครับ คืองานผมเนี่ยทุกงานจะต้องให้โรงงานนี้ทำนะฮะ ในการลงยา ของพระเครื่อง ที่สร้างหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่ถามมาเยอะนะฮะ ก็ประมาณ วันที่เก้าสิงหานะฮะ ที่จองพระไว้นะผมจะ เอาเจริญพรสองนะครับเพราะว่าเหตุว่า เออมัน ไม่ปกตินะครับกับเรื่องโรคระบาดด้วยนะครับพูดมากก็เดี๋ยวจะหาเอามาอ้างกัน
อ๋อ
แต่ว่าเราพระเราแพ็คเสร็จหมดแล้วนะฮะไม่ต้องห่วงอย่างที่เคยให้ชมไปที่ว่าไม่ออกมาพูดไม่ออกมาอะไรเนี่ยนะครับ ก็ ก็รอกันมานานแล้วแต่ว่า
ใช่
มีโอกาสนี้ก็เดี๋ยวจะ วันที่เก้านะครับวันที่เก้า สิงหานะฮะ เจริญพรสองลุ้นนะครับที่จองกันไว้ก็ติดต่อสอบสอบถามศูนย์จองที่ท่านได้จองไว้ได้นะครับ แล้วก็
ใช่
นะครับรอติดต่อแล้วก็เราจะส่งให้นะครับส่งให้ทุกศูนย์นะครับไม่มีปัญหา พระเสร็จหมดแล้วนะครับเจริญพรสองเสร็จแล้วก็
อ๋อใช่
นำเลิกก็เสร็จหมดแล้วนะครับแล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นราชาพยัคฆ์นะครับไม่ต้องห่วงเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วเรากำลังขณะนี้เราเปลี่ยนกล่องให้ใหม่นะฮะก็เลยช่วงเวลาเอ่อเหตุการณ์มัน
แล้วสรุปว่า
วิกฤตนะฮะแล้วก็ทำอะไรก็ไม่ได้วัดก็ปิดนะฮะต้องเข้าใจด้วยครับบางท่านที่ถามมาผมเข้าใจนะฮะ แล้ววันนี้ชี้แจงให้ทราบนะฮะแล้วก็รอรับพระกันได้เลยนะฮะตามนี้นะครับ แล้วก็ สัปดาห์หน้าก็จะให้รับนำเลิกไปเลยนะครับเนื่องจากมันเหตุการณ์ไม่ปกติก็เสร็จมานานแล้วก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะฮะ ก็ถามกันมาต่างๆนานาต่อว่ากันมาด้วยนะครับ เพราะผมทุกรุ่นที่ผมเปิดจองเนี่ยผมก็จะบอกว่าการเปิดจองพระเครื่องทุกรุ่นที่ผมทำ นะก่อนตัดสินใจนะครับ ก็ตัดสินใจให้ดีนะครับในการทำมีขั้นตอนในการทำ และวัตถุประสงค์เราชัดเจนนะครับและวันที่แปดนะครับวันที่แปดสิงหาเนี่ยหมายกำหนดการเนี่ยรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยจะนำเงินไปสร้างโรงพยาบาลนะครับเพื่อวางศิลาฤกษ์วันที่แปดสิงหา นะครับแล้วก็นำรถตู้รถพยาบาลนะครับกำลังเร่งทำที่ว่าจะมอบให้โรงพยาบาลไผ่สาลีอีกหนึ่งคัน แล้ววันนี้เพิ่งคุยกับหลวงปู่นะฮะหลวงปู่พัดเพิ่งวิดีโอบุญนะครับก็ใช้เวลา เงินที่ท่านได้จองพระเครื่องมาก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะครับ ที่ร่วมบุญเรามานะครับ ส่วนวันนี้เดี๋ยวมาชมรุ่นนะครับ รุ่นเจริญพรสองเนี่ยก็บอกแล้วนะครับวันที่เก้านะครับ แล้วก็พอเจริญพรสองออกก็จะออกด้วยราชาพยัคฆ์ตามไป แล้วก็เจริญพรกลางนะครับ แล้วถึงจะมารุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เพราะฉะนั้นการจองพระนะครับ จบหมดแล้วมีเจ้าของหมดแล้วนะครับ ผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านอนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับ ที่ร่วมจองวัตถุมงคลมาครับ วันนี้เป็นการไม่เสียเวลา